หลายคนนะครับเจอกับปัญหาเวลาที่เลือกจอคอมทำงาน แล้วก็จอคอมเล่นเกม เอาแบบควบคู่กันไปนะครับ ซึ่งมันหาได้ยากครับ และถ้าหาได้นะครับสเปคดีๆเนี่ยราคามันก็ค่อนข้างสูง ซึ่งผมเองเนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็เจอปัญหานี้เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมจึงมาแชร์ประสบการณ์นะครับกับการเลือกจอคอมทำแบบไหนสังเกตอย่างไรนะครับ จะเอาไว้เป็นแนวทางก็ได้ครับ ที่เจอกันบ่อยๆนะครับนั่นคือเรื่องของ resolution นะครับแต่ก่อนอาจจะใช้จอสัก 22 นิ้ว 24 นิ้วเนี่ย resolution มันเป็น 1080p หรือว่า Full HD ใช่ไหมครับแต่พอคุณขยับมาใช้จอ 27 นิ้วหรือว่า 29 นิ้วหรือมากกว่าเนี่ยคุณคิดว่า resolution ในการใช้งานเนี่ยมันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับหลายคนอาจจะคิดเหมือนกันนะครับว่ามันต้องไม่ใช่แค่ Full HD และมันจะต้องเป็นความละเอียดระดับ 2K 1440p หรือว่า 4K ที่เป็น 2160p ขึ้นไปนะครับถ้าคุณคิดแบบนี้แสดงว่าถูกต้องแล้วครับเพราะว่าจอขนาดใหญ่เนี่ยมันควรมี resolution ที่มันมากขึ้นนะครับด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับซึ่งถ้าคุณสังเกตดูดีๆนะครับเวลาที่คุณใช้จอใหญ่ๆนะครับแล้วความละเอียดที่เป็น Full HD เนี่ยไปเทียบกับจอ LCD สมัยก่อนก็ได้นะครับเวลาที่คุณดูไปแล้วบนหน้าจอมันจะเป็นเม็ดพิกเซลเล็กๆขึ้นมานะฮะมันจะดูเด่นชัดมากเลยจนทำให้รู้สึกว่าเวลามองภาพเนี่ยมันดูหยาบๆไปบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่เลือกใช้มันต้องความละเอียดมากกว่าที่เป็น Full HD ครับแต่มันก็ไม่เสมอไปนะครับถ้าคุณสนใจแค่ว่าอยากได้จอใหญ่ๆเท่านั้นนะครับเรื่องของรายละเอียดต่างๆเนี่ยคุณมองข้ามไปแล้วราคามันถูกนะผมว่าก็ไม่ผิดนะฮะเลือกได้ครับแต่ถ้าในทางกลับกันนะครับคุณไม่ได้มองแค่ว่าเฮ้ยราคาโอเคแล้วก็จอไม่ต้องละเอียดมากก็ได้แต่คุณเป็นคนทำงานที่ต้องจ้องจอนานๆนะครับใช้งานกับงานเอกสารท่องเน็ตหรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นเวลานานนะฮะแล้วคุณจะต้องใช้จอระดับ 27 นิ้วขึ้นไปความละเอียดระดับ 2K ครับหรือว่า 4K เนี่ยมันตอบโจทย์คุณได้นะครับเพราะว่าคุณจะมองเห็นภาพได้แบบเนียนตามากยิ่งขึ้นรายละเอียดต่างๆก็คมชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับการเล่นเกมนะครับหรือว่าการใช้งานทั่วไปกับความละเอียด 2K เนี่ยผมคิดว่าเหมาะสมสำหรับจอ 27 นิ้วขึ้นไปนะแต่ถ้าเป็น 4K ก็ได้นะครับถ้าคุณมีกำลังทรัพย์มากพอเพียงแต่ว่าถ้าราคามันโดดสูงเกินไปเนี่ยผมอยากให้พิจารณาในส่วนของจอ 2K ไว้ก่อนครับแต่ถ้าคุณยังนึกไม่ออกนะครับว่าคุณจะเลือกจอรุ่นไหนดีแบบไหนดีนะครับวันนี้ผมมีจอรุ่นหนึ่งมาแนะนำนะครับกับจอที่มีดีไซน์สวยนะครับความละเอียดระดับ 2K อัตรา refresh rate สูงถึง 100 Hz นะฮะแล้วก็ยังสามารถปรับหมุนอะไรต่างๆได้มี Certified HDR อีกด้วยนะครับกับจอ MSI Modern MD 272QXPW รุ่นข้างหลังผมนี่เองครับสำหรับจอรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่อัปเกรดจากรุ่นที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ครับกับ MSI Modern MD272QPW นั่นเองนะครับรุ่นนี้มีการปรับปรุงเรื่องของฟีเจอร์แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับรวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะช่วยคุณสามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับสำหรับ MSI Modern MD272QXPW รุ่นนี้เป็นจอภาพที่ออกแบบมาเพื่อกลุ่มผู้ใช้ในการทำงานแล้วก็การสร้างสรรค์งานในชีวิตประจำวันนะครับโดยเฉพาะงานสำนักงานที่ต้องการคุณภาพในการแสดงผลมีความสว่างสดใสแล้วก็คุณภาพงานเนี่ยที่ทำให้ลูกค้าวางใจได้นั่นเองครับโดยตัวจอเนี่ยมันปรับเลื่อนได้เกือบเต็มระบบเลยนะฮะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ใช้ตามบ้านนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นครีเอเตอร์หรือว่าเกมเมอร์ก็ตามนะครับคือเป็นจอที่ใช้ได้ทั้งงานแล้วก็ความบันเทิงในเครื่องเดียวกันนะครับรวมถึงกลุ่มที่ใช้คอมเป็นเวลานานๆนะฮะกับเทคโนโลยีถนอมสายตาที่เขาใส่มาให้มีการปรับแต่งที่ง่ายขึ้นนะครับเป็นมิตรกับผู้ใช้อีกด้วยซึ่งการออกแบบแล้วก็ฟังก์ชันนี้นะครับได้การการันตีจากการคว้ารางวัล reddot winner Award 2021 นั่นเองครับซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามเท่านั้นนะครับแต่ยังตอบโจทย์ในการใช้งานได้อย่างลงตัวอีกด้วยครับพอเวลาเราพูดถึงการออกแบบดีไซน์เนี่ยผมก็อยากให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่ารายละเอียดของตัวจอรุ่นนี้มีความน่าสนใจแค่ไหน MSI Modern MD272QXPW นะครับเขามาในโทนสีขาวตลอดทั้ง body เลยนะ สามารถจัดวางให้ลงตัวได้ในทุกที่ไม่ว่าจะเป็นบ้านสำนักงาน หรือจะเอาไปตั้งโชว์ออกงานอีเวนต์เนี่ยไปตั้งบน kiosk เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ สวยลงตัวทีเดียว ขอบจอนี้บางเป็นพิเศษนะครับในรูปแบบของ frameless design นะครับจัดว่าบางกว่าจอหลาย ๆ รุ่นในระดับเดียวกันอีกด้วยครับแม้ว่าจะเป็นจอแสดงผล 27 นิ้วนะครับแต่ทาง MSI เนี่ยเขายังคงเน้นความบางกระทัดรัดเอาไว้นะฮะทำให้ไม่รู้สึกเปลืองพื้นที่บนโต๊ะทำงานครับเรื่องความกว้างของหน้าจอเนี่ยถ้าคุณวัดกันตามแนวยาวนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 61 เซนติเมตรเท่านั้นโต๊ะคอมขนาด 100 เซนติเมตรนะครับมันก็ยังสามารถจัดวางได้อย่างพอดีเลยครับแถบด้านล่างนะครับที่อยู่ด้านหน้าจอเนี่ยนะเขาจะบอกนอกจากชื่อรุ่นแล้วก็ซีรีส์นะครับเขายังบอกฟีเจอร์ต่างๆที่ติดตั้งอยู่บนจอรุ่นนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็น Eye Ergo นะครับตรงนี้ใช้ในการตรวจเช็คสายตาของเรานะครับ Low Blue Light Pro นะฮะตรงนี้จะเป็นการลดแสงสีฟ้าแบบขั้นสุดเลยนะครับคือลดแสงสีฟ้าแบบที่ไม่กระทบต่อภาพจริงๆนะเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีตรงนี้อัตรา refresh rate นะครับ100 Hz ครับอันนี้ไหลเนียนแน่นอนแล้วเขายังมี USB Type C ที่เป็น PD Charge นะครับ65 วัตต์อีกด้วย KVM Support นะครับคุณสามารถใช้เมาส์คีย์บอร์ดชุดเดียวในการ control โน้ตบุ๊กกับ PC นะครับไปพร้อมๆกันได้นะฮะแล้วยังมีลำโพงในตัวอีกด้วยนะครับเสียงนี่เด็ดดวงจริงนะแล้วก็อื่นๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของการแสดงผล QR code นะคุณสามารถที่จะสแกนเข้าไปดูรายละเอียดของจอรุ่นนี้ได้เลยครับการปรับตั้งค่านะครับจะใช้การปรับผ่าน OSD Setting นะครับซึ่งโดยพื้นฐานของจอรุ่นนี้จะมีให้ 5 ปุ่มนะครับแต่ใช้หลักๆในการเปลี่ยนค่าอะไรต่างๆเนี่ยแค่ 4 ปุ่มนี้ส่วนปุ่มทางขวาสุดนะครับก็ใช้เปิดปิดการแสดงผลหน้าจอนั่นเองครับตัว M นะครับจะหมายถึงว่าการเปิดเข้าเมนูเริ่มแรกครับตัวลูกศรซ้ายขวาก็คือเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานั่นเองนะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นลงด้วยนะตัว E หมายถึงว่า Enter ก็คือเข้าไปสู่เมนูนั้น หรือว่าเลือกตัวฟังก์ชันนั้นๆนั่นเองนะครับ ก็ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเราให้ไปดูตัวเมนูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เมนูนะครับจะประกอบไปด้วยตัวจอแสดงผลนะครับ จะมีโหมด Professional นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมไล่ไปดูทีละจุดละกัน โหมดภาพนะครับก็จะมีโหมดการทำงานให้เยอะเลยนะครับ เวลาที่คุณจะใช้เนี่ยคุณก็กดเข้าไปที่ตัว E นะครับ มันก็จะเข้าไปทีละเมนูนะกด E เนี่ยคุณสามารถเลือกได้นะครับว่าใช้โหมดไหน sRGB Anti Blue นะครับลดแสงสีฟ้า Movie ดูหนัง งานในออฟฟิศ Black and White ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เลือกได้หมดเลย แถมยังมี Eco อีกด้วยนะฮะ ตรงนี้ผมเลือกไว้เป็น User ละกันนะครับ เวลาปรับแต่ง ทีนี้ก็มีเรื่องของ Response Time นะครับ มี Refresh Rate อันนี้จะให้โชว์นะครับบนหน้าจอได้หรือเปล่า มี Alarm Clock นะครับ การตั้งเตือน มี Eye-Q Check นะครับ ตรงนี้จะทำให้คุณสามารถตรวจเช็คสายตาคุณได้ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูอีกทีนะครับ แล้วก็มี Screen Assistant นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวช่วยในการ guideline ในปุ่มของหน้าจอนะครับว่ามันจะเป็นใช้สำหรับการเล่นเกมเป็นหลักนั่นเองครับ แล้วก็มี KVM ตรงนี้จะใช้สำหรับการควบคุมเมาส์คีย์บอร์ดนะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับ Screen Size นะครับ เป็น ratio ของจอ แล้วก็ Adaptive Sync ส่วนเมนูอีกอันนึงก็จะเป็น Image นะครับโหมดภาพก็จะมีความสว่างความต่างของแสงสีนะครับ ความคมชัด Image Enhancement อะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ Low Blue Light นี่สามารถปรับได้จากตรงนี้เลย Input ก็จะเป็นสัญญาณขาเข้านั่นเองนะครับ Navi Key Setting ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หลักๆเนี่ยเราจะอยู่ที่ค่าของการปรับแต่ง Picture Mode ตรงนี้นะครับ และสังเกตดีๆนะครับ ตัวจอเนี่ยจะบอกรายละเอียดเลยนะครับว่า Resolution ตอนนี้ 2K นะครับ 140p อัตรา refresh rate 100 Hz ครับ HDR off อยู่ แล้วก็ต่อที่ HDMI นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการปรับแต่งแบบง่ายๆบน OSD Setting ครับ แต่ถ้าคุณขี้เกียจกดปุ่มบนหน้าจอเพื่อปรับ OSD นะครับ ผมแนะนำว่าให้ติดตั้งซอฟต์แวร์ MSI Display Kit ครับ ตรงนี้จะช่วยคุณสามารถ control ได้ง่ายขึ้น คุณสามารถปรับโหมดภาพต่างๆ ได้ รวมถึงการใช้ฟังก์ชันนะครับ เมาส์คีย์บอร์ดอะไรต่างๆ เพิ่มเติมได้อีกครับ ตอนนี้จอ MSI Modern รุ่นนี้นะครับ จะอยู่ในโหมดการทำงานคือ 2560 คูณ 1440 หรือว่า 2K นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าการให้รายละเอียดภาพนะครับ แล้วก็ตัว detail ของงานอะไรต่างๆเนี่ยมันทำได้ดีนะครับ เพราะเก็บพื้นที่ได้ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว ซึ่งถ้าคุณใช้งานนะครับหลาย ๆ อย่างเนี่ยการได้พื้นที่ที่กว้างมากขึ้น คุณจะมองเห็นได้ชัดขึ้นนั่นเองครับ ตัวอย่างนะครับ อันเนี้ยผมเป็นคนทำงานทั้งด้านภาพแล้วก็งานเอกสารนะครับ บางครั้งเนี่ยทำเอกสารไปพร้อม ๆ กับการ preview ภาพนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ได้จอใหญ่ ๆ นะครับ มันได้เปรียบกว่าจอเล็กอยู่แล้วนะฮะดูจากการรีวิวแบบนี้ก็ได้นะครับผม preview ภาพแบบเนี้ยเวลาวิวเงี้ยนะครับมันเป็น thumbnail แบบธรรมดานะครับ ในส่วนของ thumbnail นะครับผมปรับให้เป็น extra large icon นะครับมันก็จะได้ภาพที่มันกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งถ้าคุณไปเทียบกับจอเล็กๆที่เป็น 1080p นะครับมันก็จะได้ไอคอนที่เล็กลงนะครับแม้ว่าคุณจะปรับไว้ที่ใหญ่สุดก็ตามนะครับแต่แบบนี้นะฮะคุณจะเห็นได้เลยนะครับ detail เนี่ยมันจะเห็นรายละเอียดข้างในได้ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียว หรือว่าเป็นงานเอกสารของผมเองนะฮะซึ่ง บางทีเนี่ยผมก็ต้องตรวจงานที่เป็นเอกสารมาคู่กันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็สามารถแบ่งหน้าจอได้นะ อย่างเช่นอันนี้ครับนี่ผม snip ไปเลยนะครับ แล้วก็แบ่งหน้าจอแบบนี้นะฮะ แล้วก็ลองดูนะครับ เวลาตรวจเอกสารเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นเห็นไหมฮะพอเราสามารถเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ จอใหญ่แบ่งครึ่งแล้วก็มองเห็นด้วย ถ้ายังไม่เห็นอีกขยายให้มันใหญ่ขึ้น ก็มองเห็นได้ชัดกว่าเดิมอีกครับและนอกจากการเปรียบเทียบเอกสารแบบนี้นะครับ โดยที่คุณแทบไม่ต้องไปปรับอะไรเลยนะฮะ มองเห็นได้ชัดเจน แล้วก็ยังเห็นรายละเอียดในแต่ละบรรทัดของข้อความได้ชัดเจนขึ้นรวมถึงรูปภาพที่ insert เข้าไปนะครับ ยังมีในส่วนของที่เป็นตัวไฟล์ Excel นะฮะ โดยไฟล์ Excel ที่คุณใช้อยู่ทั่วไป อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาที่ใช้งานอันนี้ผมเป็น Google Sheet นะฮะ มันอาจจะแตกต่างอยู่บ้าง แต่ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ เวลาที่ดูในส่วนของเซลล์อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ จอที่มันใหญ่เนี่ยมันย่อมให้พื้นที่ได้มากกว่า แล้วคุณก็ไม่ต้องไป zoom out zoom in บ่อยๆนะครับ ไม่ต้องไปขยายย่ออะไรเนี้ยนะครับ และอีกอย่างนะครับ ตัวจำนวนเซลล์ที่คุณได้เนี่ยมันต่างกันจริงๆนะครับ ผมยกตัวอย่างแบบนี้ครับ อย่างเช่น spreadsheet นี้นะฮะ คุณจะสังเกตได้ว่าอันนี้เป็นความละเอียดนะครับ ระดับ 2K 1440p นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวเซลล์ในแนวนี้นะครับ แนวนอนนะฮะ มันจะยาวไปถึง U V W นะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งของ W นะครับ อันนี้คือค่า default มันนะ แต่ถ้าผมลองปรับล่ะนะครับ ให้ความละเอียดไปเป็นที่ Full HD ดูนะครับ Keep Change เห็นไหมฮะ ตัวเซลล์เนี่ยมันจะไปได้แค่ Q เท่านั้นเองนะครับ มันห่างชั้นกับการที่จะไปแบบขยับไปถึงตัว เมื่อกี้อยู่ถึงตรงนี้เลยเห็นไหมฮะ จากตัว Q นะครับ มาถึงตรงนี้เลย ห่างกันค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจอใหญ่ความละเอียดสูงนะครับ มันก็ใช้งานได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้มาอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เทรดหุ้นหรือว่าเทรดคริปโตนะครับ คือจอ MSI รุ่นนี้ครับมันค่อนข้างที่จะมีพื้นที่กว้าง แล้วคุณก็สามารถใช้พื้นที่นี้ในการทำประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับ ตัวอย่างก็เช่นนะครับ ถ้าคุณเทรดคริปโตไปแบบนี้นะครับ แล้วคุณก็อยู่กับหน้าที่เป็นกราฟหรือคุณวิเคราะห์ข้อมูลอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ แล้วคุณอยากจะอ่านความเห็นของคนที่เข้ามานะครับ หรือว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับในเรื่องนี้นะฮะคุณก็สามารถที่จะแบ่งหน้าจอเนี่ยในการที่จะใช้งานได้นะครับ ก็ดูกันไปนะครับ มีพื้นที่การ ตอนนี้ตลาดเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ราคาเท่าไหร่ แล้วคนที่เขามาคอมเมนต์นะครับ เรื่องให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเนี่ย คุณก็สามารถอ่านไปได้เรื่อยๆนะครับ หรือว่าถ้าในกรณีที่คุณอยากจะ ดูวิดีโอไปด้วยแล้วกันนะครับ คุณก็สามารถเปิดวิดีโอดูได้นะครับ แล้วก็ดูข้อมูลหุ้นไปด้วยได้เช่นกันนะครับ รวมไปถึงนะฮะ แบ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ 3 จอ อย่างนี้ดูได้สบายเลยนะครับจอนี้เล็กไปก็ลองขยายดูนะครับ ผมอยากเห็นวิดีโอที่มันเต็มกว่านี้ มีรายละเอียดกว่านี้ทำได้สบายนะครับ อันนี้คือง่ายๆเลยนะครับ กับการใช้จอใหญ่ๆที่ความละเอียดสูงแบบนี้ครับ สำหรับในส่วนของคอเกมแล้วก็สตรีมมิ่งนะเรื่องนี้ผมไม่ต้องพูดเยอะเลยเพราะว่าจอใหญ่เนี่ยมันย่อมให้รายละเอียดได้มากกว่านั่นเองนะครับโดยเฉพาะยิ่งคนที่เล่นเกมนะในสไตล์ของ MOBA อย่าง Dota 2 นะครับหรือว่าเกม PUBG ที่เป็น Battle Royale แห่งปีอย่างนี้นะฮะเวลาที่เล่นนะครับคุณเข้าไปในเกมเนี่ยคุณจะมองเห็นพวกรายละเอียดอะไรต่างๆได้ชัดเจนมากกว่ารวมถึงมุมมองที่มันกว้างกว่านั่นเองนะครับตรงนี้มันจะทำให้คุณได้เปรียบในการที่จะจัดการศัตรูนั่นเองนะครับแล้วก็เวลาที่มีการเคลื่อนไหวรอบๆเนี่ยมันอยู่ในสายตาของคุณนะมันก็ทำให้มองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองครับแล้วพอพูดถึงเกมนะครับเวลาที่คุณเล่นเนี่ยอัตรา refresh rate ปกตินะครับที่จอทั่วๆไปให้ก็จะ 60 Hz ถ้าไม่ใช่จอที่เป็นแบบเกมเมอร์หรือว่าออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับก็จะอยู่ที่ 60 Hz ส่วนจอที่เป็น MSI MD นะครับ 272 QXPW รุ่นนี้เขาจะให้มาถึง 100 Hz ด้วยกันตรงนี้จะมีประโยชน์ตรงไหนนะครับ refresh rate ขนาดนี้นะครับมันจะช่วยให้คุณมองภาพได้ไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเวลาที่คุณเคลื่อนไหวหันซ้ายหันขวาไปเยอะๆนะครับหรือว่ามีการเคลื่อนไหวเร็วๆเช่นการขับรถอะไรต่างๆพวกนี้พอได้จอ 100 Hz เข้าไปนะครับมันจะทำให้ภาพเนี่ยมันมองเห็นได้ชัดมากขึ้นนะฮะเวลาเคลื่อนไหวมันก็จะไม่เบลอเป็นแบบภาพติดตานั่นเองครับในการปรับตั้งอัตรา refresh rate นะครับคุณสามารถทำได้ 2 วิธีก็คือการคลิกขวานะครับแล้วเลือก Display Setting ครับจากนั้นเข้าไปดูในส่วนของ Advanced Display ครับตรงนี้มันจะบอกให้ว่าคุณสามารถปรับอะไรได้บ้างนะครับตอนนี้จะตั้งได้ตั้งแต่ 50 Hz ไปจนถึง 100 Hz ทีเดียวอันนี้ 100 Hz แล้วคุณก็กดโอเคไปนะครับเท่านั้นเองหรือว่าถ้าคุณจะใช้ตัวซอฟต์แวร์ก็ได้นะครับแนะนำให้ดาวน์โหลดมาเลยกับ MSI Display Kit นะครับตรงนี้มันจะมีฟังก์ชันให้เลือกเยอะนะครับการ Split Window แล้วก็ตั้งค่า Display นะครับตั้งค่าเรื่องของสีแล้วก็ Picture Mode นะครับรวมไปถึง Tool ก็คือการปรับแต่งองค์ประกอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นความเร็วเมาส์นะครับการ double click on screen keyboard นะครับแล้วก็รายละเอียดอื่นๆแนะนำให้ลองดูนะครับส่วน Setting จะอยู่ที่ตรงนี้ครับ Refresh Rate เราก็เลือก 100 Hz ได้เลยนะครับอันนี้เขาจะเริ่มที่ 59 Hz นั่นเองทีนี้เรามาดูในเรื่องของการสตรีมมิ่งกันบ้างดีกว่านะครับอันนี้คนที่ใช้จอ MSI Modern MD 272 QXPW รุ่นนี้นะครับคือจอภาพเนี่ยเขามาพร้อมกับ Certified HDR อยู่แล้วนะครับมันทำให้ภาพเนี่ยดูกลมกลืนนะครับการเกลี่ยสีความสดใสเนี่ยมันก็จะแสดงออกมาได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับคือมันเหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนที่ทำงานแล้วก็ใช้หน้าจอนานๆนะครับแล้วคุณรู้สึกว่าอยากจะใช้จอในการที่จะในเรื่องของความบันเทิงด้วยนะครับคุณก็จะมา stream ดูวิดีโอดู YouTube นะครับรวมไปถึงใครที่ดูซีรีส์ก็ยังสามารถใช้จอรุ่นนี้ดูได้แบบยาวๆนะครับจอเนี่ยนอกจากสีสดใสนะครับยังมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นลักษณะของ Anti Glare นะครับลดแสงสะท้อนและยังได้อัตรา refresh rate อีก 100 Hz อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นได้ panel สวยๆแบบ IPS มาด้วยเนี่ยมันก็ทำให้ทุกอย่างนี้ดูลงตัวมากยิ่งขึ้นครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกเป็นห่วงมากเลยนะครับนั่นก็คือคนที่ใช้จอเป็นเวลานานๆนะครับหรือว่าต้องจ้องจอในแต่ละวันเนี่ยหลายชั่วโมงนะครับมันจะเกิดปัญหาตามมาไม่ว่าจะเป็นการแสบตาสายตาล้านะครับรวมไปถึงตาแห้งนั่นเองนะครับเรื่องนี้ผมเคยคุยกับทาง MSI หลายครั้งแล้วนะครับซึ่งเขาเองเนี่ยก็ตระหนักเรื่องนี้นะครับสำหรับผู้ใช้เองเขาก็เป็นห่วงเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยใส่เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการถนอมสายตามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดยมีทั้งเป็นเทคโนโลยีแล้วก็ฟีเจอร์ด้วยนะครับแต่จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับเทคโนโลยีแรกนะครับที่เขาใส่มาคือ Less Blue Light Pro นะครับตัว Less Blue Light หรือว่าลดแสงสีฟ้าเนี่ยเขามีหลายเลเวลนะแต่ตัวที่เขาใส่มาให้เราเนี่ยเป็นตัวที่แบบเกือบท็อปเลยก็คือเป็นเวอร์ชัน Pro นั่นเองครับคือต้องบอกก่อนว่านะครับเดิมทีเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นจอที่เน้นเรื่องของการลดแสงสีฟ้ามากนักในช่วงก่อนหน้านี้นะฮะช่วงหลังมานี้นะครับเราถึงจะเห็นว่าเขาใส่กันให้แบบจริงจังนะครับสำหรับหลายๆค่ายแต่สำหรับ MSI เองเนี่ยเขามีใส่มาตั้งแต่จอพื้นฐานตั้งแต่ยุคแรกๆแล้วนะครับโดยในช่วงหลังมาเนี่ยเขาก็ยิ่งปรับให้มันทันสมัยน่าใช้กว่าเดิมนั่นเองโดยทาง MSI เองเนี่ยเขานำเทคโนโลยีบนจอเกมมิ่งมาใส่ให้นะครับใช้ชื่อเป็น Less Blue Light ในเวลานี้นะครับมีทั้งเวอร์ชัน Pro แล้วก็ Premium ให้เลือกอีกด้วยครับจุดเด่นสำคัญของฟีเจอร์นี้ครับจะต่างจากระบบลดแสงสีฟ้าแบบเดิมๆที่หลายคนเคยใช้กันอยู่นะครับก็คือเวลาเปิดโหมดแสงสีฟ้าเนี่ยโดยทั่วไปนะครับมันก็จะทำให้สีแบบดูแปลกๆไปเพราะว่ามันจะอมสีเหลืองเข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับทำให้การใช้งานเนี่ยมันดูผิดเพี้ยนไปนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมการดูหนังก็ตามเนี่ยมันจะดูแบบไม่ค่อยสบายตานั่นเองนะครับการลดสีฟ้าผ่านทางซอฟต์แวร์แบบนั้นนะครับมันจะทำให้ดูสีหน้าจอมันออกเหลืองแล้วก็ดูประหลาดประหลาดนั่นเองแต่สำหรับ MSI เองนะครับเขาใช้เทคโนโลยีนี้ผ่านทางฮาร์ดแวร์นะครับโดยใช้ตัวฮาร์ดแวร์ช่วยในการประมวลผลนั่นเองนะครับในการลดแสงสีฟ้าด้วยการปรับระดับของความยาวคลื่นแสงนะครับที่เป็นแสงสีฟ้าให้ drop ลงนะครับให้อยู่ในระดับพอเหมาะแล้วก็ดันเอาแสงที่เป็นสีเหลืองที่เป็น warm เนี่ยที่มันดูสบายตาดันให้ขึ้นไปนะครับคือให้มันดู balance แล้วก็ดูไม่ผิดเพี้ยนนั่นเองนะครับทำให้แสงสีฟ้าเองเนี่ยมันไม่พุ่งสูงจนเกินไปนะครับและแสงสีเหลืองเนี่ยก็ไม่โดดจนกระทั่งคุมพื้นที่ในการแสดงผลทั้งหมดนั่นเองผลที่ได้ก็คือเวลาที่คุณใช้โหมดนี้นะครับมันก็ยังคงคุณภาพและสีสันเอาไว้ได้นะครับคือใช้งานได้ทั้งเกมแล้วก็ทำงานอย่างมีอรรถรสนะครับไม่ต้องกลัวผิดเพี้ยนไปจนเสียอารมณ์นั่นเองครับเลขฟังก์ชันหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นตัวที่ใช้ในการ checker นะครับหรือว่าดูว่าสายตาของคุณเนี่ยยังพร้อมต่อการทำงานอยู่หรือเปล่านะหลังจากที่คุณใช้งานมายาวนานนะครับโดยเรียกว่าเทคโนโลยี Eye Care หรือว่า IQ Check นั่นเองนะครับตรงนี้คุณสามารถเปิดเข้าไปในส่วนของที่เป็นเมนู OSD Setting ได้นะครับเลือกที่ IQ Check แล้วเลือกโหมดเอานะครับมันมี Amsler Grid แล้วก็อะไรต่างๆพวกนี้มีอยู่3แบบนะครับคุณเลือกมาสักแบบหนึ่งก่อนนะอันนี้อันแรกเนี่ยจะเป็นลักษณะของการจ้องจุดนะคุณจ้องเข้าไปที่จุดเลยนะครับแล้ว ลองสังเกตดูว่าเส้นต่างๆที่อยู่บนหน้าจอพวกนี้นะครับมันบิดเบี้ยวไปหรือเปล่าถ้ายังเป็นเส้นตรงอยู่ไม่มีขาดนะครับไม่เบี้ยวเนี่ยแสดงว่าสายตาคุณยังดีแล้วคุณสามารถใช้ได้แต่ถ้าในกรณีที่คุณมองเห็นแล้วมันเบี้ยวเนี่ยเขาแนะนำว่าให้คุณพักสายตาสัก20นาทีนะครับแล้วกลับมาส่องใหม่จนกว่ามันจะไม่เบี้ยวนั่นเองนะครับแล้วคุณเคยเจอปัญหาแบบนี้นะฮะคือคุณมีงานที่คุณอยากจะ present หรือว่ามีเรื่องอะไรที่อยากจะบอกเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณอะอยากให้มาดูจอเนี้ยดูข้อมูลบนจอแล้วเขาก็ต้องมานะครับมาลุมกันแบบอยู่ข้างหลังมายืนเบียดเสียดกันแบบนี้นะฮะซึ่งมันไม่จำเป็นอะคือมันจะหนาแน่นเกินไปแล้วบางทีคุณก็อึดอัดนะฮะทำงานไม่ถนัดจอรุ่นนี้นะครับ MSI Modern MD272QXPW นะฮะเขามาพร้อมฟังก์ชันในการที่จะปรับเลื่อนต่างๆได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเริ่มต้นนะครับตัวจอเนี่ยจะสามารถหันซ้ายหันขวาแบบนี้ได้นะครับ โดยที่ฐานจอไม่ขยับเลยนะหันแบบนี้ได้เลยนี่แบบนี้ อ๋อ เพราะฉะนั้นคุณยังสามารถที่จะ present คนที่นั่งข้างๆคุณได้ช่วยดูหน่อยนะครับข้อมูลเป็นแบบนี้นะฮะหรือว่าถ้าคุณจะต้องทั้งยืนทั้งนั่งเวลาทำงานนะครับคุณจะสลับกันไปแบบนี้เพื่อสุขภาพหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตัวจอสามารถที่จะปรับมุมก้มนี้ได้ นะฮะหรือว่าจะปรับเงยอย่างนี้ก็ได้ นี่ได้เหมือนกันนะครับปรับได้เยอะซะด้วยนะและความสูงนะครับสมมุติว่าคุณนั่งโต๊ะทำงานแบบอยากจะให้กระชับนะครับข้างบนมีเชลฟ์อะไรต่างๆเนี่ยมันเบียดเกินนะฮะก็สามารถปรับลงได้นะครับโดยยังมีพื้นที่ประมาณเนี่ย1นิ้วกว่าๆนะครับสอดเข้าไปได้หรือว่าถ้าคุณจะต้องยืนทำงานหรือว่าอยากจะได้พื้นที่ข้างล่างมากขึ้นนะครับคุณสามารถปรับได้เช่นเดียวกัน ความสูงเนี่ยจะปรับได้ประมาณนะครับ11 เซนนะครับที่ปรับเพิ่มจากเดิมนะจากพื้นฐานที่เขามีอยู่ 11 เซนได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือถ้าในกรณีที่คุณอยากจะได้จอนี้ในการที่ใช้พรีวิวภาพเขียนโปรแกรมนะครับแล้วก็ท่องเน็ตนะฮะหรือว่าทำอย่างอื่นที่มันจะต้องเป็นแนวตั้งนะครับผมแนะนำเลยเพราะว่าโหมดนี้ก็สามารถตอบโจทย์คุณได้เช่นเดียวกันนะครับสมมติว่าคุณอยากจะท่องเน็ตนะครับคุณจะดูข้อมูลคุณก็ได้แนวตั้งแบบนี้เลยนะครับคือไม่ต้อง scroll บ่อยๆดูได้เลยอย่างนี้สะดวกกว่าพื้นที่เนี่ยมันกว้างลงมาแบบยาวลงมาแบบลึกมากนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆเนี่ยคุณจะสามารถดูได้แบบไม่ต้อง scroll เมาส์บ่อยๆด้วยครับทีนี้มาดูในเรื่องของพอร์ตสัญญาณขาเข้านะครับเขาจัดมาให้ได้อย่างครบครันจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือว่าความบันเทิงก็ตามโดยพอร์ตนะครับจะประกอบด้วย DC in นะครับตรงนี้ต่อไฟเข้าจอนะ HDMI 2.0B DisplayPort 1.2A และถ้าคุณอยากจะได้ใช้พอร์ตนะครับในการที่จะชาร์จมือถือแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะก็จะมีพอร์ต USB Type C สำหรับชาร์จ PD 65 วัตต์ได้นะครับรวมถึงคุณจะต่ออุปกรณ์อย่างอื่นเพิ่มนะครับอย่างเช่นการใช้เมาส์หรือคีย์บอร์ดเนี่ยจะต่อตรงจากจอเลยก็ได้นะครับโดยมีพอร์ต USB 2.0 มาให้แต่คุณจะต้องต่อพอร์ต USB Type B นะครับจากคอมมาที่ตัวจอนั่นเองนะครับเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว ทีนี้มีอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ อันเนี้ยเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่มีคอม 2 เครื่องนะ แล้วก็ไม่อยากจะไปต่อเมาส์คีย์บอร์ดให้มันวุ่นวายนะครับ คือไม่งั้นคุณมีเครื่องหนึ่งคุณก็ต้องมีเมาส์คีย์บอร์ดชุด อีกเครื่องหนึ่งคุณก็ต้องมาต่ออีกชุด ฟีเจอร์นี้ครับเรียกว่า KVM นะครับ ตรงนี้ MSI เขาจัดใส่เข้ามาในจอรุ่นนี้ด้วยนะครับ ความพิเศษของมันก็คือคุณสามารถใช้เมาส์คีย์บอร์ดที่คุณมีอยู่เนี่ยอันเดียวนะครับ เป็นแค่ชุดเดียวเท่านั้น แล้วคุณจะสามารถ control ได้ทั้งตัว PC ที่ต่อกับจอนี้โดยตรง และก็ตัวโน้ตบุ๊กซึ่งก็ต่อกับจอนี้ด้วย วิธีการนะครับค่อนข้างง่ายทีเดียวครับ คือสำหรับ MSI Modern MD272QXPW รุ่นนี้นะครับ คุณสามารถที่จะเอาสาย USB-C เนี่ยต่อเข้าตัวด้านหลังจอนะครับ จากโน้ตบุ๊กนะครับเข้าตัวที่จอได้เลยนะครับ ส่วนตัว PC เนี่ยคุณก็ต่อ USB ปกติเลยเข้าที่ตัวจอนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับให้ไปดาวน์โหลดโปรแกรมที่เรียกว่า MSI Productivity Intelligence ขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว ตรงนี้นะครับตัวฟีเจอร์ที่เรียกว่า KVM มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาใช้งานนะฮะตามจริงแล้วให้กดโหมด auto แล้วก็เขาจะมีตัวคีย์ลัดนะครับ คุณสามารถตั้งได้นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่อยากตั้งคีย์ลัดนะครับ คุณก็สามารถที่จะสลับไปมาทั้ง 2 เครื่องโดยใช้เมาส์คีย์บอร์ดชุดเดียวกันได้นะครับ อ่ะ เอางี้ให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ตอนนี้ผมใช้เมาส์คีย์บอร์ดนะครับกับเครื่อง PC อยู่นะ อันนี้ต่ออยู่ปกติแล้วก็ต่อจอนี้เลย แล้วก็ผมดูสตรีมมิ่งอันนี้อยู่นะครับกับจอเครื่องนี้ แล้วผมอยากจะย้ายเครื่องนะครับ ผมไปเล่นเกมในโน้ตบุ๊กก็ไม่อยากจะสลับตัวโปรแกรมอะไรมา ผมอยากจะดูอันนี้ดูเรื่อยๆนะครับ ฟังเพลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นผมเข้าไปที่โปรแกรมครับ แล้วก็เลือกที่ Type C เพราะว่าผมต่อตัวโน้ตบุ๊กเป็น Type C นะฮะทีนี้พอต่อไปแล้วเป็น Type C นะครับ สังเกตได้ว่าเห็นไหมฮะเมาส์คีย์บอร์ดนะครับผม control ได้ตามปกติเลยเห็นไหมฮะย้ายมาอยู่ที่ตัวโน้ตบุ๊กแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็สามารถเล่นเกมได้นะครับจะเปิดเกมอะไรที่ผมใช้ผมเล่นอยู่เนี่ยก็ทำได้เลยนะครับ โดยเมาส์คีย์บอร์ดนะครับของผมเป็นแบบ wireless หรือว่าคุณจะใช้เป็นแบบมีสายก็ได้นะครับ แต่คุณจะต้องต่อกับ USB A ที่อยู่ด้านหลังจอแบบนี้นะครับ ต่อเข้าไปเลยแล้วคุณก็ใช้งานนะฮะอันนี้เป็นฟีเจอร์ที่เรียกว่าค่อนข้างอเนกประสงค์เลยทีเดียวครับ ถ้าจะกลับมาใช้นะฮะกับตัว PC ที่เป็นจอเครื่องนี้นะครับ ก็แค่กด auto อีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นก็รอนะฮะ เห็นไหมก็กลับมาแล้ว ตอนนี้กลับมาใช้งานเหมือนเดิมได้แล้วนะครับ ก็ดูวิดีโอ control อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันใช้งานได้หลากหลายนะครับ แล้วแต่ว่าเจตนาของคุณจะใช้ทำอะไรบ้างนั่นเองครับ สรุปตรงนี้นะครับ ผมเชื่อว่าจากข้อมูลที่ผมได้นำเสนอเพื่อนๆไปเนี่ย ก็น่าจะได้ไอเดียในการที่ไปเลือกซื้อจอให้ถูกอกถูกใจกันได้แล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณยังนึกไม่ออกว่าจะเลือกจอรุ่นไหนแบบใดดีนะครับ ผมแนะนำจอรุ่นนี้นะครับ กับจอขนาด 27 นิ้ว ความละเอียดนะครับ 2K 1440p อัตรา refresh rate 100 Hz นะครับ สามารถชาร์จมือถือได้ มีฟีเจอร์ KVM ปรับหมุนได้นะครับ ซ้ายขวายกขึ้น ปรับต่ำลง หรือว่า Pivot ได้หมดนะครับ รวมไปถึงฟีเจอร์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับการถนอมสายตาให้มาเพียบ นั่นก็คือ MSI Modern MD 272 QXPW รุ่นนี้นะครับ กับสนนราคาอยู่ที่ประมาณ 10,500 บาท และการรับประกันแบบ on-site อีก 3 ปีเต็มด้วยนะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้สำหรับคนที่กำลังมองหาจอที่ใช้ทำงาน แล้วก็เล่นเกมอีกด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้นะฮะ ใครที่อยากทราบว่าจอ monitor ราคาถูกกับราคาแพงมันต่างกันยังไง แล้วต่างกันแค่ไหนนะครับ อันไหนคุ้มเงินกว่านะครับ ติดตามชมท้ายคลิปไว้ให้ดีนะครับ ผมจะมีคลิปนี้มาแนะนำนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินก้อนแล้วก็ Channel NBS ด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ